นำกัน
จ้ะ เว้าข้างทางอีหลี
มาจอดรถไกลๆ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้เจอกันอยู่อำเภอโพนทรายนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ มื้อนี้เข้าป่าเห็ดเด้อครับผม มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกเพิ่นออกเนาะ
แม่น
เฮาก็เลยมากันกับสาวเจย
แม่น
ก็นัดเจอกันอยู่ป่านี่เนาะพี่น้อง
จ้ะ
เฮาก็บ่ทันได้ดอก กำลังมาถึงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลุ้นเบิ่งสิหมานบ่หมาน แต่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่เพิ่นได้คักอีหลี
แม่น
เดี๋ยวเฮามานำหลังเพิ่นสิเป็นจังใดก็บ่รู้เนาะ จ้ะ ให้พี่น้องไปลุ้นนำกันนะครับผม เอ้า ก่อนเข้าชมคลิปกะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผม
ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ
นี่ครับ จุฬาเซรั่ม
จุฬาเซรั่มค่ะ
ครับผม
ครีมหน้าขาวหน้าใสเนาะ
การันตีโดยสาวเจยกับสาวกิมเนาะ ใส่มาตลอดเด้อครับผมนี่
แม่นค่ะ
เออ
ใส่มาโดนแล้วเนาะ
เออ ปิ๊งปิ๊งเลย เบิ่งหน้าใสปิ๊งปิ๊ง ผัวรักผัวหลงพี่น้อง
นี่ค่ะ
แม่น นี่แหละเขาคู่เขาป่า
ครับผม
ตากแดดตากลมค่ะ
ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวเนาะค่ะจ้ะ
ครับผม
เฮากะตากแดดเนาะ
ค่ะ
ตากลมเฮากะใส่ตัวนี้แหละค่ะ
แม่นครับผม
ขาวหน้าใสเนาะจ้ะ
สนใจ
สนใจกะพิมพ์เข้ามาสนใจอยู่ใต้คอมเมนต์เนาะค่ะ
ครับผม
จ้า พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ จุฬาเซรั่มจ้า
ครับผม พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนาะ แล้วเดี๋ยวก็สิตอบกลับไปเนาะพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งเด้อครับผมใน YouTube เนาะ กดกระดิ่งที่กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้อง กดเข้าไปเบิ่งเด้อครับผม
นำ YouTube นำเพจเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเฮาใส่เบอร์โทรในคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
ครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผม เดี๋ยวเฮาไปลุยกันพี่น้อง หมานบ่หมานมื้อนี้เนาะ สาวเจยเนาะ
ค่ะ
ครับผม ไปลุยกันเลยครับ เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง ไข่เขียว
โอ้ย บ่ได้เอามีดมาเด้อจ้ะ
มางัดเห็ดปวกเด้
ว่าสิมางัดเห็ดปวกพี่น้อง
พูดดอกหนึ่ง ไข่เขียว เห็ดปวกกะย่างก็สิพอคนดี เห็ดปวกก็ได้
เห็นอันใดเอาอันนั้น
งัด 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 งัด
ดินแม่ ดินทราย ดินผุเด้อเนาะ
เออ เห็ดปวกขายาวหลาก ดอกเดียวขี้เก่าเพิ่นพี่น้องเลย
เดี๋ยวเบิ่งขาเพิ่นเด้อบัดนี้
เอาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เห็ดดอกเดียวนี่
ฮัดขาเห็ด
ขายาวหลาก เต็ดแล้ว เต็ดแล้ว เด้อ เดิงเดย เดิงเด้อ เดิงเดย จะจริงจา มาจะจริงจา พอแล้วพี่น้อง
มึงอาย
ย่างไปชั่วโมง
อุ้ย เอื่อยแล้วคือตาดีแท้ อุ้ย เบิ่งเบิ่ง
ดัก
ปื้อแม่ เจ้าเห็นบ่นี่
เห็น
นี่แม่ นี่ นี่อยู่บ่นี่ นี่ นี่
เร็วเร็ว โอ้ย หัวหลุด
เนาะ นี่เขาเอิ้นว่าหัวกระสุน
เห็ดปวกดินทรายขายาวเด้อครับ
เอามา เอามา
เนี่ย อุ้ย ผมตก
ตก ตื่น
สวัสดีค่ะ บ่ทันสวัสดีพี่น้อง เหยียบเด้อ โอ้ย นี่
เหมือนเดิมครับ
นี่ นี่
เลข 11
อู้ ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง
มากับอ้ายกับเอื้อย
จ้า
อ้ายกับเอื้อยพามาครับ
จ้า มางัดเลย มา
งัด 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 อ้าย งัดให้ขึ้น
เนาะ โอ้ย งามแฮง
เก็บนำกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าย่างมาพ้อนำกันก็ต้องเก็บนำกัน
ขอบคุณครับ
โอ้ย มีอีกบ่อนหนึ่งเด้อ
จุ่มใหญ่อีหลีตัวนั้น
นะ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ นั่น เพราะว่าฮอยเพิ่นเอามีแต่ฮอยใหญ่ๆ แหม
แม่น
ให้ได้ใหญ่ๆ
แสดงว่า
เขาว่าอีกมื้อสองมื้อสิออกอีกเด้
แม่นบ่
เพราะว่า
เพราะว่ามันครึ้ม
เห็ดปวกไก่น้อยเพิ่นกำลังหยอดนะ
ถืกฝนเนาะ
ไอ้เห็นบ่
นี่ ผมเป็นบอดี้การ์ดให้ด้วย ผมยังอ้อม
รถมาเด้อ รถมา
ผู้ใดเห็น ผู้ใดเตะ ผู้ใดเตะมุนมีที่ไหน นี่ มา
จิ้ม จิ้ม
บ่เห็น
คือหนูเอื้อยนี่
มา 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 ไปเลย
เก็บนำกัน มาพ้อนำกัน มานำกัน เก็บนำกันเด้อ
นี่จ้ะ นี่ได้งัดสมใจแล้ว
ใส่บ่ได้อีก
เห็ดก็มักออกนำทางเนาะอ้ายเนาะ
ป่าเลิกๆ ก็บ่ไปออก ออกนำทาง
ออกนำคนกี่นี่
เรือนี้ นี่
นั่นๆๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
อ่ะ ตัวนี้ ทางนี้ ตัวนี้ก่อน
จ้า
เสียงเห็ดปวกไก่น้อยคือกัน
เลี้ยวบ่เห็น
ห่วงแต่เห็ดปวกไก่น้อย
อ่ะ อุ้ย มีแต่หนามติ
เออ หนามเด้
อย่าบอก คนสิได้ยิน
อยู่ข้างทางเนาะ
ข้างทาง บอกก็บอกข้างทาง ป่าเลิกๆ ก็บ่ไปออกหรือ
อุ้ย เฮาย่างกว่าสิโผล่
ย่างจนว่ามันออกอยู่รอบอกจอดรถ เนาะสาวเจย
ฮะ จ้า
ย่างจนว่ามันออกหม่องจอดรถซะเนาะ
แม่ว่า
มันสิเป็นจั่งซั่นล่ะอ้าย
ว่าสิบ่ได้เก็บแล้วนะ
เอ้ย ย่างจนถ่อเนาะว่าหั่นเนาะ
กำลังสิถอนสมอขึ้นหม่องหนึ่ง ได้ปล่อยสมอลงคืน
ผมบ่ได้ถอนน่ะ แต่แฮงดึงสมอก็บ่ได้ตัดถิ่มเลย
เหยียบ
อุ้ย อุ้ย
เหยียบจ่อยเอ้า
เอามันหมดเลย
บ่จม
เพิ่นดำแฮง โอ้ย สะพ่อแนมบ่เห็นเพิ่นง่ายๆ เนาะ
เอาคือเพิ่นเอา
แนมยากแฮง
นี่แหละ
เพิ่นเอา เพิ่นกวาดตัว เพิ่นมือลูบ ลูบ ลูบอันไปข้างหน้าเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ
ต้นนั้น
เบิ่งว่า
หนังแห้งบ่ได้เป็น
มักแต่ขาเพิ่นนี่ยาวคัก
แต่ผู้เพิ่นได้มาดอกงามๆ นี่ ขาใหญ่ แต่เพิ่นว่าเพิ่นได้มาทางใดดอก ว่าทางอื่นว่าซั่นเด้
เห็ดหรือหลักกิโล อีก
จับก่อนนี่จ้ะ
เดี๋ยวนี้ไปเสียอีกอันนี้
ไปทางไหน ผัวกับเมียงัดแล้ว
อุ้ย ไหน
บ่ต้องย้าน ผมมีมีดอยู่
เออ จะมีถูก
หม่องนึง
ออกมาหกๆ เนาะ นี่ดิ นี่ ลูกกระสุน
น้อย โอ้ กระหม่อมอยู่ข้างทาง
แฮงบ่ได้เด้อจ้ะ บอกข้างทางอีหลี เพิ่นหาเห็ดกันหลายเนาะ
แม่น นี่คือหัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ นี่ดีเห็นบ่ นี่ล่ะ เออน่ะ
ไหน
นี่ นี่ล่ะท่าน
ขา
ขายาว นี่สิ
งามคักเนาะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเขาว่าเนาะ
ถอยละนะ
ดอกนี้ก่อนนะ อู้ ดอกนี้ก่อนนะ นี่ดี นี่ งัด งัด นี่ นี่ อยู่ทางในวะ ไม่ทับ งัดมา ดึ๊บ
สอง สอง
ไป นี่ที่ดอกนึง แตกไปเลย นี่ พุด ที่บ้าน
ขามัน
เห็นไหมครับเจ้ย เดี๋ยวสิ
โอ้ย เป็นงามเนาะ
งามงาม นี่
ไหน
คือบ่เอา
ไหน อุ้ย บ่เห็น มันคือแนมผ่านดอกบางอย่าง
ลงมาจอดรถใกล้ๆ นี่
เอายากคัก เดี๋ยว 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 ออกบนหกๆ เนาะ ขายาก เนี่ย เห็นบ่เนาะ คาฮากไม้แทงยาก
ขึ้นมา
คือมิดแท้เนาะ ทางพู้น มีไต่ไม้เนาะ
คลิปวิดีโอนี้บ่มีเสียงเด้อพี่น้อง
เอาไปยากเนาะ มันหก โอ้
เอ้ย อ้วนแท้
อ้วนๆ ปูๆ เนาะ
ดอกเดียว
ดอกเดียว
บ่ทันโผล่ขึ้นมา แท้ๆ เลย
เอ้ย
งามเนาะ
เห็ด
สุดยอด เก็บนำกันก็ได้
เก็บนำกันได้ส่ำนี้ละ
มาใส่เบิ่งๆ
เออ
เอื้อย นี่เดี๋ยวหัวกระสุนได้เอื้อย
ก็หมู่ใหญ่ได้เนาะ เอาถึงเนาะ
เอาไปแม่
หมู่ใหญ่อยู่
เอาไปแม่แกง
โอ้ ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเด้อพี่น้อง
แม่น คันแม่น
งามที่นี่ดอกงามสุด
ๆ เฉพาะเขาจังเข้าได้หลายเนาะ
บ่เป็นตาให้เด็กน้อยกินเด้อ
สาวเจยแบ่งให้เด้อจ้านี่
ก็เอื้อยก็เก็บนำกันนั่นแหละ
สาวเจย
ขี้คร้านล้าง สาวเจยขี้คร้านล้าง
งามคักเนาะ
ให้น้อยโพดเนาะ
ก็สิเอาคุยขี้ดอกขี้ดิน
ก็มันมีส่ำนี้ดิ
ขี้ดอกขี้ดินก็จะเอาให้เบิดเลยอ้าย เอ้า โดนๆ ได้ไหว้นำเขาจักเทื่อ
ผู้อยู่ไกลก็เอาให้ผู้อยู่ไกลไป
แม่น จังซี่แหละ
แบ่งปันกันกินพี่น้อง
แม่น สาวเจยก็ได้
ปีนี้บ่ค่อยได้เก็บเห็ดปวกนำเพิ่นเด้อครับ ส่วนมากสาวเจยเพิ่นเก็บตลอด
กินดุอยู่สาวเจย
กินดุ กินดุ อย่าพูด
กินบ่อย
เออ กินบ่อย อย่าว่ากินดุ
กินบ่อย
เดี๋ยวคนไทยเขาไม่รู้เรื่องนะ อะไรกินดุ
กินโหด
กินโหด
นี่เดี๋ยว นี่ให้อ้าย ให้อ้ายไปนี่ เดี๋ยวก็สิหล่ออ้ายไปเลี้ยงอัน
อะไรกินดุ
ไปกินอันซอยจุเนาะ
ซอยจุ
ดอกงามอีหลีพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดนั่นเพียง
งาม
ไอ้ในแหมแจ่วฮ้อนเนื้อย่างแหม
งาม
เห็ดปวกแหม
โอ้
จุ่ม จุ่ม
เนาะ
จุ่ม
แซ่บ
คล้ายๆ ไอ้อีหยังเห็ด
จุ่ม
เข็มทอง
แม่น
แต่มื้อนั้น
สุกี้เนาะ
ได้มื้อนั้น
เนาะ น้ำสุกี้ร้านแหม
ได้มื้อนั้นเอาไปป่นแหม อู้ หวานดี
แซ่บหวานตัว
ได้ไปสดๆ นี่จะเอาไปค้างเด้อเอื้อย
เห็ดปวกนี่หวาน
มื้อแลงจัดการเลย
แล้วก็ส่วนมากก็เฮ็ดกินเลยแหละ
สุดยอดครับ
เอาเห็ด หวานแซ่บ อันนี้นอกเป้าหมายแม่นบ่เอื้อยนี่
แม่น เอาไปซะ เอาสามดอกไปกินซะ บ่เอาดอก
แต่ละโง่
งาม
ขอบคุณสาวเจย บ่าววิทย์หลายๆ เด้อจ้ะ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
นี่
ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะ
มีหมู่ย่างนำกันนั่นเลยดีแล้ว
ถือว่ามาเล่นนำกันพี่น้อง ได้ส่ำใดก็บ่ได้ซีเรียสดอกเฮ็ด
ได้แกงไงหนึ่ง
แม่น
ได้ส่ำใดบ่ได้ซีเรียสเด้อครับ
แต่ก็เครียดอยู่ครับ
แม่น แต่ก็เครียดอยู่น้อยๆ ได้บ่หลาย
นี่แล้วย่าง
หมู่ใหญ่มันบ่บ้าน
เออ
ย่างไปตำเอาเนาะ
แม่น
เอ้ย
กินบ่ กินกาแฟบ่ กิน พูดมาแล้ว กินอยู่ พูดได้เพิ่น
แม่น กินอยู่
กาแฟเนาะ เอาบ่ พูดได้
อุ้ย มาแล้ว
มาแล้ว
เขาบอก อุ้ย สาวเจ้ยมา ผมดีใจเลย พะนะว่า ผมดีใจมากเลยพะนะ เราได้ขายของ
แม่น ไอ้สาวเจ้ยมา
มาแล้ว
เปิดป่า ผมดีใจมากเลย
อันนี้กาแฟ มีกาแฟบ่
เอ็ดออก 3 วันเอง
เนี่ย จ้า
น่าจะเป็นอาทิตย์แล้ว
3-4 วัน
โมเมนต์รถมา 3 วันเอง
เดี๋ยว
ไปแล้วสาว
เติมพลังจักหน่อยครับพี่น้อง กาแฟ กาแฟกับน้ำเขียว
โอ้ย เพิ่มเบาหวาน
เพิ่มเบาหวาน
มื้อจะไปตรวจเลย
อ่ะ เห็ดก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางกลับนะครับผม ก็สิแยกย้ายกันกับสาวเจย สาวเจยก็สิไป
แกงใหญ่หนึ่งเลยเนาะ
สาวเจยอยู่สุรินทร์ เฮาอยู่บุรีรัมย์ อยู่คนละบ่อน อยู่คนละทีปละแดน
แต่ว่าก็
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวก่อนบ่
แม่น ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนละจังไป เดี๋ยวให้สาวเจยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก่อนจังกลับบ้านเนาะ
<laughs>
ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม จุฬาเซรั่มเนาะ สนใจก็
ค่ะ
ทักเข้ามาได้เด้อครับผม
จ้า
ไป หน้าขาวๆ สวยๆ ใสๆ พี่น้อง ถ้าอยากสวยอยากใสก็ไปทดลองใส่เบิ่งเนาะ
แม่น
ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีครับ
ใส่เสื้อยังล่ะ
ใส่แล้ว